เดี๋ยวนักเรียนดูนะคะ ของนักเรียน อันนี้จะให้ดูการหาตัว invert นะคะลูกหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ R นะคะ โดยที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบเงื่อนไขนะคะ เพราะว่าตัวที่เป็นแบบแจกแจงเวลานักเรียนหาตัวผกผันเนี่ยมันจะง่ายนะคะ มันก็จะมียุ่งยากตอนที่เป็นเงื่อนไข แล้วแต่ว่าเขาให้สมการอะไรหนูมานะคะลูก เออ ดูนะ คราวนี้ดู ดูวิธีการนะคะ ในโจทย์เนี่ยเขาให้ R มา R เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y นะคะ เป็นสมาชิกของ R cross R คำว่า R cross R ก็คือจำนวนจริงนะคะ ตัวหน้าเนี่ย x ก็เป็นจำนวนจริง y ก็เป็นจำนวนจริง แล้วก็เงื่อนไข เงื่อนไขก็คือ y เท่ากับ สองเอ็กซ์ บวกหนึ่ง เห็นไหมคะแอบคราวนี้เวลานักเรียนหานะคะ วิธีเขียน วิธีเขียนการหาตัวผกผันเนี่ย มันจะเขียนได้หลายแบบนะคะ ครูจะให้นักเรียนดูว่าเวลาเขาทำเนี่ย เขาเขียนไล่มาทีละบรรทัดนะคะลูก แล้วก็เวลาตอบเนี่ยบางทีในช้อยเนี่ย มัน มันตอบได้หลายแบบ อืม เดี๋ยวมาดูนะว่ามีอะไรบ้าง ตัวผกผันนะคะ เราจะใช้เป็น R แล้วก็เขียนเลขลบหนึ่งเนี่ยเอาไว้ข้างบนนะคะ ถ้าเป็นปกติเนี่ย โดยเลขยกกำลังทั่วไปเนี่ยนักเรียนก็จะอ่านว่า R ยกกำลังลบหนึ่งใช่ไหมคะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เราจะอ่านว่าตัวผกผันของ R หรือว่าอ่านว่า R inverse ก็ได้นะคะลูก โอเค อ่ะ คราวนี้ดู ตัวอันดับแรกเวลาเราเปลี่ยนนะคะ นักเรียนจะคงตัวอื่นๆไว้เหมือนเดิมหมดเลยนะคะ เราจะเปลี่ยนแค่ตัวคู่อันดับนะคะ อืม ตัวผกผันเราจะเปลี่ยนแค่ x กับ y เนี่ยสลับกันนะคะ เอา x ไปเป็น y เอา y ไปเป็น x นะคะ นอกนั้นเหมือนเดิมทุกอย่างนะ เป็น r cross กับ r เหมือนเดิม ตัวเงื่อนไขก็เป็น y เท่ากับ สองเอ็กซ์ บวกหนึ่ง เหมือนเดิมนะลูก เปลี่ยนแค่ตัวในคู่อันดับอันเนี้ยก็เป็นลักษณะหนึ่งของการเขียนตัวผกผันแล้ว อืม อันนี้เป็นแบบง่ายสุด ไม่ต้องทำอะไรเลย เปลี่ยนแค่ x กับ y นะคะ ต่อมา เพิ่มดีกรีขึ้นมานิดนึงนะคะลูก ให้นักเรียนเปลี่ยนที่ตัวเงื่อนไขหรือตัวสมการนะคะ ตัวสมการเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าเขาเป็น y เท่ากับ สองเอ็กซ์ บวกหนึ่ง ถามว่า สองเอ็กซ์ บวกหนึ่ง ในที่นี้มันก็คือสมการเชิงเส้นธรรมดาเลยนะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยน เปลี่ยนรูปอะ เออ จัดรูปของสมการใหม่นะคะ ให้ครูเนี่ย จัดรูปในรูป x เท่ากับอะไรก็แล้วแต่ อืม ใช้วิธีการย้ายข้างธรรมดา บวกลบคูณหารธรรมดา เหมือนที่หนูเรียนตอนม.ต้นนะลูก เอ คราวนี้เดี๋ยวมาเปลี่ยนนะ ครูต้องการ x เท่ากับนะ ก็ หนึ่งเนี่ยก็ย้ายไปลบซะนะคะ กลายเป็น y ลบหนึ่ง ครูต้องการ x ตัวเดียวเห็นไหมคะ ครูก็เอาสองไปหารก็กลายเป็น y ลบหนึ่งทั้งหมดนะคะ ส่วนด้วยสองนะ แค่นี้นักเรียนก็จะได้ x เท่ากับละ ก็คือ x เท่ากับ y ลบหนึ่งส่วนสองนี่แหละที่ต้องการนะคะ เราก็เอาไป ใส่ตรงเงื่อนไขนะคะ คือสมการยังเป็นสมการตัวเดิมนะ ลูกไม่ได้เปลี่ยนสมการนะคะ เพียงแต่แค่ จัด รูปเขาใหม่ แทนที่จะเป็น y เท่ากับก็ จัดใหม่เป็น x เท่ากับนะคะ ต่อมาบรรทัดต่อมานะคะ จะเป็นบรรทัดสุดท้ายละ จะเป็นคำตอบละ เราจะเปลี่ยน นี่ เราจะแทนค่านะคะลูก เราจะแทนค่าตัว x กับตัว y นะคะ วิธีการเปลี่ยนถามว่าเปลี่ยนยังไงนะคะ ครูจะเปลี่ยนให้ค่า x เนี่ย ไปเป็นเท่ากับ y นะคะ ค่า y ไปเป็นเท่ากับ x ก็คือใช้การแทนค่านั่นเอง ไม่ได้เปลี่ยนแค่คู่อันดับเหมือน ข้างบนนะคะ เปลี่ยนหมดเลย คราวนี้ดูนะ ครูก็จะเปลี่ยนตัว y เนี่ยอ่าเป็น x นะคะลูก ตัว x เป็น y แล้วก็เขาเป็น r cos r เหมือนเดิมนะคะ โดยที่คราวนี้แหละ ตัว x เนี่ยตรงเงื่อนไขที่อยู่ข้างหลังอะค่ะลูก เราจะเปลี่ยนให้เขาเป็นตัว y นะคะ x ตัวนี้เปลี่ยนเป็นเท่ากับ y เปลี่ยนเลยนะคะ อ่าไม่ได้มีการย้ายข้างอะไรทั้งสิ้นคือเปลี่ยนเลย เปลี่ยน x เป็น y ตัว y ก็เปลี่ยนเป็นเท่ากับ x นะคะ y ลบหนึ่งก็เปลี่ยนเป็น x ลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ใส่ปีกาเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นสุดท้ายนะคะ เป็นเป็นคำตอบสุดท้ายที่ต้องการจริงๆอ่าพอนักเรียนได้ปุ๊บนักเรียนก็อ๋อโอเคจัดเรียบเรียบร้อยอะไรเสร็จหมดแล้วนะคะ หนูก็มาใส่เลย r inverse เท่ากับ อ่า คู่อันดับ x กับ y เป็นสมาชิกของ r cross กับ r โดยที่ y เท่ากับ x ลบหนึ่ง ส่วนสอง แค่นี้นะคะ เนี่ยคือคำตอบที่ต้องการละ ตัวที่เป็น สมการ นะคะ เชิงเส้นเนี่ย เวลาเปลี่ยนนะมันจะง่ายนะคะ อ่าอยู่ที่ว่านักเรียนอย่าอย่าเปลี่ยนรูปสมการผิดแล้วกัน แค่นั้นเอง เดี๋ยว ดูนะ ครูจะให้หนู ลองทำเองนะคราวนี้ คือมันต้องค่อยๆลองค่อยๆฝึกอะค่ะ ไม่อย่างนั้นมันก็ทำไม่เป็นนะ ดู อันนี้ก็จะเป็นข้อที่ให้หนูทำเองนะ อ่าเขาจะได้เป็น r เท่ากับคูณดับ x กับ y นะคะ โดยที่ y เท่ากับสองลบ สาม x คราวนี้นักเรียนจะเห็นว่า เฮ้ย ข้อนี้มันไม่เหมือนกับที่ครูเขียนมาให้ คือเวลาเขาเขียนตัวความสัมพันธ์นะคะ r เท่ากับ r เท่ากับคูณดับ x y เห็นไหมคะ ในกรณีที่เป็นสมาชิกของ r cos r นะคะลูก r cos r นะคะ r cos r เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่ว่า r cos r นะคะ r cos r เนี่ยนักเรียนสามารถที่จะไม่เขียนลงไปได้นะคะเนี่ยตัวเนี้ยไม่ต้องเขียนลงไปได้นะคะ สามารถละได้ แต่ถ้าเป็นเซตอื่นอย่างเช่นจำนวนเต็มนะคะ หรือเซตของ A B ที่โจทย์ให้มาต้องเขียนนะคะ ต้องเขียนทุกครั้ง แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นแบบว่าสมาชิกของจำนวนจริงอะค่ะ นักเรียนสามารถที่จะไม่ต้องเขียนได้นะคะ นี่ไม่ต้องเขียนได้นะคะ ลูกละไว้เลย แต่รู้ว่ามันคือ r cos r โอเค คราวนี้หน้าที่เรานะคะ หนูจะต้องหาตัวผกผันเนี่ยให้ครูนะคะ โดยแสดงวิธีทำเหมือนเหมือนกับเนี่ยเหมือนกับตัวอย่างครูนะคะเขียนให้ครูดูว่ามาได้ยังไง แต่ละบรรทัดต้องเขียนยังไงนะคะ อันนี้ก็จะให้ลองทำข้อ อันนี้เป็นข้อแรกเนาะ เป็นข้อที่หนึ่งโอ้ย เป็นข้อที่หนึ่งนะคะ พอทำข้อที่หนึ่งเสร็จ เดี๋ยวขอข้อที่สองอีกสักหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่สองจะเป็น r เท่ากับเซตของคูณดับ x y นะคะ โดยที่เงื่อนไขคือ x คูณ y เท่ากับหนึ่ง นักเรียนจะต้องเปลี่ยนนะคะลูก เปลี่ยนตัวเงื่อนไขคือ x คูณ y เท่ากับหนึ่งเนี่ยเราจะเปลี่ยนรูปสมการยังไงนะคะ ต้องต้องหาออกมาให้ได้นะ หนูต้องหา r inverse ออกมานะคะสองข้อ เอาแค่สองข้อก่อน ลองทำนะคะ ช่วงแรกมันจะงงๆนิดนึง ค่อยๆเขียนเดี๋ยวได้เอง